สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม พามาชมบรรยากาศครับผม บ่ได้เบิ่งโดนหรอครับ สู่บรรยากาศเต็มที่ครับอันนี้
แม่นครับผมเราไปลุยงานต่อครับผม
แม่นครับ นี่กับป่าเห็ดเบิดครับนี่นี่นี่
แม่นครับ
เบิดนี่ป่าเพกครับหนึ่งนี่ นี่ทางหลังก็เป็นเขาเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยใหญ่พี่น้องเห็นเด้รถจอดหาเห็ดว่าหันนี่
<laughs>
เป็นรอยๆครับผม
ครับ เขาหยังคือว่านี่
อันนี้เขาพังพังเฮ้ย
พังเหย
พังเหยแมนเขาพังเหยครับผม
ครับผมจังหวัดใด
จังหวัดเอ่อชัยภูมิ
ครับผมสองวาวลัดมาทางพี่ครับ
แม่นครับสองมามาทางชัยภูมิครับผมครับเขาลงเพชรบูรณ์เนาะ
ครับ
บรรยากาศสดชื่นแห้ง มีแห้ง
ไป เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง รถหาเห็ดจักคราวครับผม
อันนี้ส่วนหน่อยนะครับนี่
แม่นครับ
ต้องลงไปทางใต้
แม่นครับ
หลายแห้ง
ช่วงเดินทางครับผมสิเป็นคลิป เดินทางซะมากกว่าครับผม
ปกติสองบ้าสิขึ้น สิขึ้นทางเขาเขานำนาวครับผมแต่เราวันนี้บ่ได้ขึ้นครับรอบนี้อ้อม
แม่นครับ เปลี่ยนเส้นทางใหม่ครับผม
แม่นครับผม
พาไปเบิ่งรถสองบ่าวบรรทุกหยังแหน่
ผมมีหอยหมองที่ใจ
<laughs>
ของฝากครับผม
ของฝากเอื้อยแนทครับผมกับพี่สาวเล็กฝากมา
แม่นครับผม
ให้เอื้อยแนทครับ บรรยากาศ
หลังคาทั้งทึ่งนี่สิได้ใส่หอนหลังคาทั้งทึ่งหมดเลยนะ
<laughs> เอาเบิ่งบรรยากาศจักคราวกันครับผม เออสวยงามครับ ไปไปเบิ่งเพิ่น มีอิหยังขาย ข้างทาง ช่วงการเดินทางก็จะเป็นคลิปแบบนี้แหละครับผม นี่ โอ้รถหาเห็ดเด้ครับผมเลยป้ายสีเหลืองไปครับ
เขาฟังเผย
อุทยานแห่งชาติ ไทรทองครับผม บรรยากาศ สองบ่าวจอดแวะเบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศจักคราวครับผม เต็มรถเลยครับ เออ บรรยากาศก็ฝนตกมานำทางครับรถเปื้อนเบิด พักรถไปนำครับผม ครับ เตรียมของเตรียมหยังขึ้นไปครับผม
หลักๆของฝากหลายเนาะ
แม่นครับ เต็มรถเลย ข้างในก็เต็มครับผม ข้างในรถก็เต็มเลย เราบ่เห็นข้างในมืด มีตู้มีรถครับผม บรรยากาศ เอาวะย่างมาพี่ ทางพี่ <laughs> บ่ได้เอาครับ ครับ เบิ่งบรรยากาศเพิ่นหาเห็ดครับผม พู้น พากันย่างมาแต่หาเห็ดเดะบ่
แม่นเขาเจ้าตัวไปเทิงเขาเจ้ายางมันไปลุมเนี่ย
แม่นบ่ ไปย่างนำหน้า
คนที่รับรถ
อืม มาแต่หาเห็ดเบิดครับผม
หลายคนหลาย
หือ แม่นบ่ อ่า ย่างไปจักคราวก่อน ก่อนสิเดินทางต่อครับผม เป็นหยังบ่
ไม่ได้ดับรถ
<laughs> แม่นบ่
เป็นไดบ่เขาเบิ่งน้ำเป็น
ได้บ่ครับ เดี๋ยวเบิ่งแหน่ครับผม เป็นเห็ดหยังครับ
เห็นรวมๆว่าเห็ดผึ้งแดงขาไร่ก็มีบ่
โอ้ เอาแดงคาลายอยู่นี่ก็มี
แม่น
เกิดนำต้นหยังครับ ต้นก่อบ่ครับ
รวมๆเห็นรวมๆครับผม
โอ้ได้บักหลายหนึ่ง
แม่น
เห็ดอิหยัง เห็ดถ่านบ่
แม่นเห็ดถ่าน
อือ
ถ่านเห็ดนกยูงเห็ดหลังแหล่
เห็ดนกยูง อืม
มีเบิด
คนหลายแท้
คนหลายครับ
<laughs> ขอบคุณครับ พู้นครับพี่น้องมันต่อแถวขึ้นมาครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวสองบ่าวสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นได้เห็ดหลายปานใดครับ เดี๋ยวให้เพิ่นย่างมาก่อนครับ บ่าวต้นกำลังไปดับเครื่องรถอยู่ครับ โอ้ คนหลายแรงครับผม ได้หลายบ่ครับ ขอเบิ่งหน่อยครับ โอ้ มีทุกอย่างเลยครับผม
มีหลายอย่างมีทุกอย่าง
แม่นครับ
เขาจะเขาจะว่าอย่างมาก
เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่นชมเบิ่งครับผม โอ้ย โอ้ยผู้ละตาใหญ่เลย
เห็นตาแล้ว
โอ้ ฮะใส่ละตาอยู่นี่
พูดแล้วให้เขาถือ
อืมอุ้ยงามแต่ละตานี่
เห็ดแดงๆก็มี
ครับผม อ่าเดี๋ยวเราย่างพาพี่น้องไปชมบรรยากาศ จักคราวครับผม
นะคะ
เขาพังเฮยเด้อครับผมแถวชัยภูมิครับ พู้น
เหย
แม่นบ่ อืมเดี๋ยวพาไปเบิ่ง หน้าป่าครับผม บัดเผื่อสองบ่าวได้มาหาเนาะบ่าวเนาะ เพื่อได้โอกาสมาหาเพราะว่าพี่น้องมันก็ได้หลายอยู่
จอดแล้วหาเลย
แม่นจอดแล้วหาเลย ไปพู้นบ่าวเราไปย่างทางใต้พู้นพู้นจักคราว พาพี่น้องแวะพักแล้วก็ต่าง พักไปในตัวนำครับผม
ว่างเด้อ เดินข้างหลังเนี่ย
บรรยากาศครับ อือฮึ ทางทางเป็นป่าเห็ดเลยครับผม
เพิ่นจอดแล้วเพิ่นก็ย่างเข้าเลย
มันก็พากันสิกลับบ้านแล้วครับผม
เข้าไปย่างได้ค่ะ
<laughs> เนี่ยพี่น้องมันก็กำลังย่างมาครับผม
เฮ้ยเพิ่น
ฮะ ป่าเห็ดสองข้างทางได้บ่ครับนี่
ได้อยู่
ไสครับ
ที่ใช่เพิ่น
เออเดี๋ยวพาข้ามไปเบิ่ง
มีแต่เห็ดขาวกับเห็ดแดงบ่ได้เห็ดเผิงนำโม
เห็ดเผิ่งบ่ได้บ่มีบ่ครับบ่ได้บ่
มีอยู่บ่ได้
อืม
เห็ดขาว
อืม
เห็ดร่วมๆเห็ดขาวเห็ดแดง
ครับ พี่น้องมันกำลังย่างมาครับผม
หลายครับป้ายเป็น
ไปเดี๋ยวเราย่างขึ้นไปเบิ่งจักคราวเผื่อเราได้ดอกสองดอก <laughs> พาพี่น้องเที่ยวไปนำหาไปนำ
ป้ายเป็นอีกอีกป่าหนึ่งครับที่ที่เป็นตัวเลือกได้
แม่นครับผม
ถ้าจอดรถแล้วก็สามารถหาข้างทางสองข้างทางได้เลยครับ
แม่นครับ เป็นตาหาเนาะว่าเนาะ
แม่น
แล้วก็เห็ดหลากหลายครับผม ที่เบิ่งในกระตาเพิ่น
โอ้เห็ดกระจร เห็ดกระจร
พามาเลาะเบิ่ง survey ไว้ครับผม แถวนี้เพิ่นก็มีช่อง YouTube ถ่ายเนาะ
นี่
ครับผม
มีหลายช่องครับที่ที่เห็นที่หูเนาะ
ครับผม โอ้ ป่าก็เป็นตาหา
นะครับ เห็ดแดงๆเห็ดแดง
โอ้ นี่บ่าวเห็ดต้น
กอ
ต้นก่อบ่
เป็น
มาสำรวจป่าสำรวจโคกไว้ครับ ได้บ่ครับ <laughs> บ่มีเห็ดเพาะบ่ครับ บ่ใหม่บ่ครับหรือจั่งใด อ๋อ
เกิดว่ามันเกิด
ครับ
อันนี้ล่ะ
เห็ดระโงกก็จักมื้อแล้วครับนี่ เห็ดก่อเห็ดหยังมีอยู่บ่ครับ
สิมามื้อนี้ก็จักมันสิออกมื้อ
อ๋อ ครับครับ
มามื้อนี้ มาก็ได้ทุกคนอยู่แต่ว่าเห็นละโงกบ่หลาย
ครับ กำลังออกใหม่มั้ง
กำลังออกมานี่แหละ เห็ดแดงน่ะหลายอยู่
ครับ
เห็ดละโงกหากระออกที่ครับ
เห็ดก่อแดงใหญ่นี่ก็เพิ่นหาทางไหนครับผม อ๋อ ครับครับ ครับครับ
อะไรวะครับเขาเจ็บตา
โอ้ เบิ่งเบิ่งครับผม ขอเบิ่งหน่อยครับผม
เห็ดละโงกก็ได้อยู่
โอ้
นี่แหละแกงแซ่บ
อ่ะมันหมานโอ้หมานคักหมานแน่ คือคักแต่ใหญ่ <laughs> โอ้
มันอยู่เรียกอะไรที่ว่าล่ะ
ขอเบิ่งหน่อยครับผม โอ้เฮ็ดเพิ่นเข้าก็ได้ไป <laughs> หมานบ่ครับใหญ่
จ้าหวานแน่อยู่
ครับผม โอ้ยผู้ชายหาเห็ด
โอ้ยเฮากันคือกันละ
<laughs> โอ้ โอ้เต็มตาทุกคน
ได้แน่อยู่ครับ
ครับครับผม
มาวันนี้หมานอยู่
โอ้ยหมานคัก
พอได้แกงอยู่ดอก
ครับผม
เพราะว่าเห็ดละโงกกำลังออกเนาะ
แม่น
ครับผม
แจ๋วเลยครับผม อืม เป็นตามาเนาะบ่าวเนาะ มาพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศครับผม
ป้าบ่สูงแล้วก็จอดแล้วก็ย่างหาเลยบ่ได้สูงครับเป็นเริ่มๆไปเนาะ
แม่นครับ ไปพาไปสำรวจเบิ่ง
เห็ดเผิ้งก็หลายที่เพิ่นได้เห็ดเผิ้งเขาอยู่เด้อบ่หั่น
แม่น
เห็นผู้ละดอกสองดอก
อืม ผักหวานก็เป็นตาหลายเนาะบ่าวเนาะ
แม่น เดี๋ยวให้เห็นต้นก่อนเลยสิบอก
พามาเซอร์เวย์เบิ่งครับผม ไปทุกที่ครับผม <laughs> เอ้ยตั้งชื่อช่องใหม่อยู่ สองบ่าวลุยป่าแหลก <laughs> นี่ครับผม อืม เป็นตาออกทุ่งเห็ดอีหลีครับผม บรรยากาศป่าครับผม มาเด้อบ่าวต้นมาเด้อ
ปลาจะหาง่ายแฮง
แม่นครับ อู้เป็นตามาหานี่ พาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยครับ
คือจะหาง่ายแฮงเนาะ มีแต่ปลาเพก
แม่นครับ
เฮ้ยคันเห็ดละโงกออกตั้งพุทธกิย่ำขึ้นมากนะมาซอง
คือสิงามคักเนาะบ่าวเนาะแถวนี้ เป็นตาหาง่ายพร้อมครับผม
สิบ่บ่บ่จักดอก
ส่วนมากทางนี้เป็นต้นกอเนาะบ่าวแม่นบ่นี่ต้นกอต้นใหญ่แม่นบ่ แม่นบ่ต้นกอเนาะ
คล้ายๆแม่นแม่นแม่นล่ะ
นี่ต้นกอกอภาคเหนือครับผม
แม่นก็กินบ่ได้
เออ กอกินบ่ได้ครับ เอาก็ญ้อนเนาะ เพิ่นได้เห็ดกอหลายๆเนาะ
แม่น
นี่ครับผมลักษณะเป็นป่า ไม้เต็งรังครับผม
นี่ให้ละโงกมากออกครับผมละโงกเหลืองละโงกขาวครับ
ครับ ครับ ชัยภูมิเด้อครับผมมื้อนี้คลิปวันที่ ยี่สิบเจ็ด
แม่นครับผม
พฤศจิ
พฤษภา
พฤษภาบ่
เดี๋ยวจีไม่ใช่
แม่นบ่ ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม
แม่นครับ
คือสิฟ้าวไปฮอดพู้นเนาะเพิ่นอยากคือสิฮอดจากฮอดปีใหม่เร็วเนาะ
แม่นเจ้าล่ะ
<laughs> ไปย่างเบิ่งจักคราวครับผม
สิบ่ได้บ่จักดอกบ่
อืม
แต่ว่าเขาสิพ้อบ่
สิพ้อก็
เห็ด
พ้อดอกห่างๆจักหน่อย
นี่ห้อยเพิ่นย่างมานี่
ไป
เพิ่นแต่เพิ่นหาเนาะในป่าเพก
เราย่างอ้อมลงไปทางปะ
หาง่าย
พาไปเบิ่งบรรยากาศ
มันบ่สูงอีหลีเดะ
แม่นครับเป็นตาหาเป็นตาหาครับผมก็
อืม
ถ้าตื่นแต่เช้าก็จั่งใดก็ได้เนาะ
เพราะว่าทางเพิ่นก็เป็นอ่าที่อั่นเพิ่นตัดเป็นหนทางมาเนาะ
แม่นครับผม
ไปอยู่กลางพุ่นแล้วก็จอดรถแล้วก็ย่างขึ้นมาหน่อยเดียวมันก็หาได้ทั่วๆเลยครับนี่
ครับ โอ้ย ไปบ่าว
หาง่ายแรง
แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็บ่เมื่อยปานใดเนาะบ่าวเนาะก็ย่างหาได้เลยครับ
บ่เมื่อยเลยย่างมาหน่อยเดียวแล้วก็เริ่มๆไปเลยครับนี่
ครับ
นี่ห้อยเพิ่น
เมื่อวานสองบ่าวก็เตรียมของเตรียมหยังก็ บ่ได้ถ่ายคลิปมื้อหนึ่งครับผมมื้อนี้ก็
เพิ่นเฮ็ดหยัง
แวะข้างทางครับผม
เห็นแต่ห้อยเพิ่นเคลียร์
ไปเราลงไปข้างใต้ปะไปย่างนำทาง ไปขอเบิ่งเห็ดพี่น้อง
เห็ดเผาะบ่มีเนาะเพิ่นว่า
แม่นครับผม ปีนี้ไฟป่าบ่ไหม้ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็ย่างมาจากทางในพู้นเดะ
แม่นบ่
เพราะว่าเขานี่ก็ย่างยาวลงไปฮอดทางลุ่ม
แม่น สองข้างทางเพิ่นก็ขายเห็ดอยู่ครับผม สองบ่าวก็บ่ได้แวะ
นี่เขาเจ้าตัดขาอยู่นี่เห็นบ่
อืม เห็ดผึ้งเข้าเดะนั่น
เห็ดผึ้งขม
แม่นบ่
ขมดงเห็นเพิ่นนั่นได้ใช่ไหมครับ
ไป นี่ลงไปทางนี้ก็ได้ เพิ่น เพิ่นลงทางใด
บริจาคเลือดไปแล้ว
ยุงหลายแรง
แม่น โอ้ยโมเมน ผักหวานมันจะหลายเนาะตัวนั่นน่ะ
แม่นครับก็ต้องเพิ่น เป็นโซนเป็นโซนครับผม
อืม
ถ้าไปถึกหม้องถึกหมายเพิ่นก็พ้อครับ นี่บ่าวต้นกอ
เบิดแต่แมนนี่ล่ะ
นี่ครับผม ย้อนเห็ดออกหลายเนาะทางนี้เนาะ อืม
อืมนี่ก็แมน
แม่นครับ
มาพุ่นก็แมนแมนเบิดเลยน่ะ
แม่นเป็นตาหาเนาะบัดเนาะ อืม
มันจะมีก็กอเถอะ
ได้ที่เด็ดแล้วครับผม ได้หม้องได้หมายมาแล้วครับ
นี่ก็เป็นอีกหม่องที่บ่ไกลเนาะ
มี ลงทางนี้ได้บ่
ส่วนเขาก็ออกดีๆเนาะก็กอ
แม่นครับ ยุงหลาย <laughs> ยุงขบบ่าวต้นล่ะ นี่ๆลงทางนี้ เป็นตาหาบ่บ่าวเป็นตา เป็นตาเรามาบ่
เฮ็ดอิหยังนี่
อ๋อ
แม่น
กินได้อยู่
กินได้อยู่เห็นโอ้แล้วพ่อก็เก็บไว้อยู่
เป็นตาเรามาเที่ยวหน้าบ่
บ่แน่อาจจะ
แม่นเนาะ มีทุกอย่างเลยครับเห็ดอยู่นี่
ตอนสุดหมุนก็ออกเนี่ย น้ำปลาเพกนี่ไต่ไงเห็นแต่งกเอาไฟมาส่องยามคืน
แม่น อืม ท่าแต่ส่องอย่างเดียว
กกอนั่นก็กกอ
แม่นครับ เอ้ย ได้ไปปลูกสวนเลยเนาะ
เอาไหมหลับมาไหม
<laughs> บ่ต้นใหญ่โพด
เอาหลับมาไหม
<laughs> ฮ้วย ถูกจับแหล้ว ลงได้บ่ล่ะบ่าวทางนี้
บ่หูแล้วแต่ว่ามาลง ไปออกมองได้ไปทางเก่าคือเก่า
ลงได้บ่
อืมบ่ได้ ต้องย่างออกคุณคือเก่า
ปะเจ้าย่างก่อนเลย เบิ่งนำสองบ่าวไปยาวยาวครับผม เก็บบรรยากาศข้างทางมาให้พี่น้องได้รับชมนำ
มื้อนี้สิพาลุยเต็มที่ครับผม
ครับ กะว่าสิฮอดประมาณ ยามใดบ่าวนี่
ประมาณหกโมงครับหกโมงแลง
ครับ
บ่เกินทุ่มหนึ่งครับผม
เดินทางไปเชียงใหม่ครับผม แวะชัยภูมิจักคราวครับ เห็นพี่น้องเพิ่นหาเห็ด
ใช่ครับ
<laughs> เลยทนบ่ได้อยากเบิ่งครับ
นี่ว่าเขาจะเปิดหาอยู่ อยากบริจาคเลือด ก็บ่บอก
ฝนก็ ตกได้ตกดีอยู่เนาะทางนี้
ตกสุดทางกันเลยครับ
ครับผม
มันพอเลยเด้อจักดอกกู
พอแล้วในกระตาเพิ่น
เฮ็ดเอียงนั่งเด้อ
เห็ดตะเบีย เห็ดรวมญาติ
พวกคอหลายอยู่เด้นี่โอ้ คุณก็แม่น
พูนทางหน้าสองบ่าวนี่ รถหลายคักข้างสองข้างทางครับผมแต่ว่าไกลแรงสองบ่าวก็บ่ได้ย่างไป
แม่น แล้วก็ ฟังนี่ย่างลงก็ได้ฟังขึ้นฟังหุ่นก็ย่างขึ้นพุ่นก็ได้ครับผม
แม่นครับ
หาได้เบิด ไปไป แม่นบ่ได้นี่มาหาเห็ด
แม่นครับ
อืม โอ้ จะไปได้อยู่ได้ล่ะ
ไป ย่างกลับรถครับผม
มาพูดมาช่วยมาบริจาคอืม
ไปเบิ่งนำเพิ่นบ่
อืม
ไปย่างกลับเลย
ไม่งั้นมาไกลเติบดิ
แม่นครับผม พี่น้องเพิ่นก็สิเตรียมกลับบ้านกลับช่องหมดแล้วครับ
มันมากันเป็นทีมเนาะ
มาแต่ไสบุ เออ
โอ้อยากได้รถแบบนี้ มันจะขึ้นเขา
บ่แม่นช่อง YouTube บ่บ่าว
แม่นอยู่ว่าแล้วว่าเราไปเขาอีกเขาอีกหลุมหนึ่งไหม
อืม ครับบรรยากาศการหาอยู่หากินตาม ธรรมชาติบ้านเราครับ
แล้วว่าเราไปอีกเขาไม่ได้มาเขาอีกที่หรอ
ครับ
คือว่าท่านี้ไม่หลอกแล้วสิมาบ่
<laughs> คืออยู่บ่าว ทางอุบลบ่ออกเนาะ เดี๋ยวเซอร์เวย์ไว้เพื่อได้มาหาผักหวานแถวนี้
อืม
ครับ
แต่ว่าไปเห็นเราหาผักหวานคือช่วงไหนเท่านั้น
แม่น เขาหาขายแผงข้างทางอยู่เนาะ
อืม เนี่ยท่านก็จะมีกัน
ครับ อ้ายหยังเนาะ เพิ่นอยู่นี่รึ
อ่า วิถีคนมักเลาะ
แม่นกับพ่อใหญ่
อ่าลูกจ้างอิสระ
เออ พ่อใหญ่ลูกจ้างอิสระอยู่ทางนี้ครับ
บ่รู้จักชื่อเพิ่นรู้จักแต่ชื่อช่อง
ขออนุญาต เอ่ยชื่อช่องเด้อครับผม เพราะว่าได้มาเหยียบถิ่นเพิ่นเนาะ <laughs>
เนี่ยเห็นเพิ่นเก็บโอ้ยเป็นไรยิ้มเนาะ
ครับ
ว่าเห็ดละโงกว่าเห็ดกอแดงครับ
อืม
อ๋อน้ำมันอยู่ข้างนอก
โอ้ มันแต่ขายของดีเนาะ
บ่ว่าแล้ว
อืม
เครื่องดอกเครื่องดื่มเนาะ
แม่นครับ พี่น้องเพิ่นพักอยู่นะ นี่บ่าวไปเบิ่งวิว พี่น้องเพิ่นกินข้าว แล้วก็สิปิดคลิปก็เดินทางกันต่อเลยครับ พี่บ่าวทางพี่
คนบางเจ้ามาใช่อยู่ท่านเบิ่ง
ว่าสิไปถ่ายเพิ่นพี่น้องเพิ่นกินข้าว
เกรงใจเพิ่นเนาะ
<laughs> ครับผมเกรงใจเพิ่น
บ่หันมีหมอกตอนนี้บ่มีหมอกแล้วเนี่ยไปเห็นบ่ได้เขา พูดทางนี้มาอีกแล้ว ถ้าเจ้าเฮ็ดหน้าให้กันเนี่ย
แม่นครับ ไปครับสองบ่าวสิเดินทางต่อแล้วครับผมจังพ้อกันคลิปข้างทางไปเรื่อยๆครับผมอาจจะ
แม่นครับผม
ลงแค่คลิปเดียวหรือว่าสองคลิปนี่แหละครับผมก็
แม่นครับ
คอยลุ้นเบิ่งคอยติดตามเบิ่งสองบ่าวครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองบ่าวนำเด้อครับผม
ครับผม
สองบ่าวก็เดินทางไปหาเอื้อยแนทอยู่เชียงใหม่ครับผม
แม่นครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เห็นเพิ่นกินเห็ดก็เลยแวะครับผม
ครับ
ไปครับผมบาดนี้
ไปเดินทางกันต่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม